กัญชงและกัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ที่รัฐบาลไทยให้เป็นนโยบายเร่งด่วน นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ขานรับขับเคลื่อน ปลดล็อกใบกัญชงและใบกัญชาพ้นบัญชียาเสพติดให้โทษ อนุญาตให้ประชาชนใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และสุขภาพได้ โดยไม่ถือเป็นยาเสพติด ปัจจุบันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ลงนามในประกาศกระทรวงเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 พุทธศักราช 2563 แล้ว โดยสาระสำคัญของประกาศฉบับนี้กำหนดให้ส่วนต่างๆของพืชกัญชงและกัญชา เฉพาะที่ได้รับอนุญาตให้ปลูก ผลิต หรือสกัดในประเทศไทย ไม่จัดเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 ได้แก่ 1. เปลือก ลำต้น เส้นใย กิ่งก้าน และราก 2. ใบ ซึ่งไม่มียอดหรือช่อดอกติดมาด้วย 3. สารสกัดที่มีสารแคนนาบิไดออลหรือ CBD เป็นส่วนประกอบ และมีสารเตตราไฮโดรแคนนาบินอลหรือ THC ไม่เกิน 0.2% โดยน้ำหนัก และ 4. เมล็ดกัญชง น้ำมันจากเมล็ดกัญชง หรือสารสกัดจากเมล็ดกัญชง
นโยบาย กัญชง และกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ เป็นนโยบาย ที่ถูกบรรจุไว้ ในสถานะที่เป็นนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลจะต้องรีบดำเนินการนะครับ แล้วก็พูดออกมาจากใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนได้ เข้าใจถึงคุณประโยชน์ของกัญชงและกัญชา
จากนโยบายของรัฐ เครือ CP-CPF และมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จึงร่วมมือกันวิจัยพัฒนาสารสกัดจากพืชกัญชง เตรียมสร้างสรรค์นวัตกรรมอาหารเพื่อสุขภาพของผู้บริโภค ภายใต้ความปลอดภัยสูงสุด สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ถึงสายพันธุ์ แหล่งเพาะปลูก และวิธีการปลูก ตอบโจทย์อาหารปลอดภัยสู่ครัวโลกอย่างยั่งยืน ท่านประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์เครือ CP และคุณอดิเรกศรีประทักษ์ประธานคณะกรรมการบริหาร CPF เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ และความร่วมมือพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากพืชกัญชง ระหว่างเครือเจริญโภคภัณฑ์กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ โดยมีคุณสุภกิจ เจียรวนนท์ประธานกรรมการเครือ CP-CPF พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.วีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นผู้ลงนาม
ทั้งต้นรากใบเรากำลังทำวิจัยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นทาง CPF กับ CP เนี่ยจะช่วยมาต่อยอดนะครับให้ value chain ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะครบวงจรได้ จนถึงการเอาไปทำไม่ว่าจะเป็นคนหรือทำเกี่ยวกับสัตว์นะครับ อาหารสัตว์บ้าง หรือแม้แต่cosmetic ในอนาคตข้างหน้า เราเชื่อมั่นว่าการวิจัยจะเป็นตัวตอบโจทย์ครับ
เราเองมาช่วยร่วมกับมหาลัยเนี่ยเราก็ทำระบบ trace back ว่าทั้งหมดเนี่ยที่เราจะเอามาใช้ไม่ว่าจะในจุดไหนใน process ก็ตามแต่นะครับต้องรู้แหล่งที่มาให้ได้ว่ามาจากแหล่งที่มาไหนนะครับเพื่อ ควบคุมเรื่องความปลอดภัยของอาหารนะครับอันนี้ก็คงเป็นความตั้งใจและเป้าหมายที่เราจะทำงานร่วมกันในครั้งนี้ครับ
พืชกัญชงเป็นพืชที่มีคุณค่าทางสารอาหารอาทิ CBD ซึ่งงานวิจัยในต่างประเทศ พบว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน ทั้งระบบประสาทและสมอง ระบบหัวใจ นอกจากนี้ยังมีสารกลุ่มเทอร์ปีน ช่วยผ่อนคลาย และสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ส่วนเมล็ดของพืชกัญชง มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เป็นแหล่งโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็น รวมถึงมีไขมันโอเมก้า 3 6 9 ที่ดีต่อร่างกายด้วย เราหวังว่ากัญชงพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ จะช่วยสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร สร้างความมั่นคงทางสุขภาพของคนไทย และเศรษฐกิจของประเทศ